Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ 8 แข้งของดีไม่มีคนจับจอง ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมได้ปิดตัวลง โดยที่ทิ้งแข้งฟรีเอเจนต์หลายต่อหลายคน ให้เหงาเศร้าใจไร้สังกัดกันต่อไป วันนี้เราจึงได้รวบรวม 8 แข้งของดี แต่ไม่มีสโมสรไหนเข้ามาเซ็นไปเป็นเจ้าของ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนฝีเท้าระดับตำนานทั้งนั้น เริ่มกันเลยกับคนแรก ยาย่าตูเร่ นี่ยังไม่ใช่จุดจบ คือสิ่งที่ยาย่าตูเร่ได้กล่าวเอาไว้ในรายการ Monday Night Football เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตในการค้าแข้งของตน เพราะอดีตห้องเครื่องแมนซิตี้ยังคงสภาพการเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่ หลังจากย้ายออกจากสโมสรล่าสุดอย่างโอลิมเปียกอส แถมเมื่อถูกถามว่าอยากไปเล่นต่อที่ไหน แข้งไอวอรี่โคสก็ตอบติดตลกว่า ก็ไม่รู้สินะ อาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกก็ได้ คนที่ 2 ปาทริส เอฟรา อดีตแบ็กซ้ายไม่เน้นเกมรับของปีศาจแดงที่เล่นให้กับเวสต์แฮมเมื่อฤดูกาลก่อน เข้ามาชมเกมการแข่งขันที่โอลด์แทฟฟอร์ดอยู่เนืองๆ จึงทำให้สื่อหลายสำนักตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าตัวอาจจะสนใจเข้ามารับตำแหน่งในถิ่นเก่า ซึ่งอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่นักเตะ อย่างไรก็ตาม เอฟราในวัย 37 ปี ก็ดูมีความฟิตที่จะพอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อีกสักปี 2 ปี คนต่อมา สเตฟาน เอมเบีย เพิ่งกลายมาเป็นฟรีเอเจนต์แบบสดๆร้อนๆ หลังหมดสัญญากับตูลูสในฝรั่งเศส โดยแข้งวัย 32 เคยเล่นให้กับ Queen's Park Rangers แต่ก็ได้ลงเพียงแค่ 5 นัดในลีกเอิง ซึ่งเมื่อดูจากอายุแล้วน่าจะยังเล่นได้อีกนาน คนที่ 4 อดีต wonderkid อิบราฮิม แอฟเฟไล เวลาที่สโต๊กซิตี้ของแอฟเฟไลได้จบลงแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมิดฟิลด์จากฮอลแลนด์ลงเล่นให้กับทีมช่างปั้นหม้อไป 55 เกมในเวลา 3 ปีครึ่ง แต่ไม่ได้ลงในซีซั่นนี้เลยแม้แต่นัดเดียว และเมื่อเทียบกับชื่อชั้นแล้ว แอบน่าเสียดายที่อาชีพของแอฟเฟไลไม่ได้ไปถึงจุดที่ควรจะเป็น คนที่ 5 ดาเรน เบนต์ อดีตกองหน้าขาประจำของสิงโตคำราม ไม่มีสังกัดมาแล้วตั้งแต่ซัมเมอร์ปีก่อน หลังล่าสุดไปเป็นนักเตะของดาร์บี้ที่ถูกส่งปล่อยยืมให้กับเบอร์ตัน และด้วยประตูการันตีฝีเท้ากว่า100ประตูในเวทีพรีเมียร์ลีก น่าจะพอดึงดูดให้หลายทีมคว้าตัวไปเป็นอะไหล่สำรองในแดนหน้าก็ได้ คนที่ 6 โยฮันกบาย กบายในวัย 33 ปี คงคุ้นหน้าแฟนบอลลีกผู้ดีหลายๆคน เพราะเจ้าตัวมีฝีเท้าระดับตัวหลักของทีม แต่ถูกปล่อยฟรีจากสัญญา 2 ปีกับทีมจากซาอุดิอาระเบียอัลเนเซอร์ และตอนนี้มีข่าวว่าอดีตต้นสังกัดอย่างคริสตัลพาเลสก็ให้ความสนใจจะดึงห้องเครื่องเฟรนช์รายนี้กลับมาร่วมทีม ต่างกับจอร์แดนมัชที่เพิ่งถูกปล่อยจากพาเลสเมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งมีรายงานว่าน่าจะย้ายไปค้าแข้งที่แดนกิมจิกับกยองนาม FC คนสุดท้ายจูเซปเป้ รอสซี่ แข้งเลี่ยนรายนี้ได้โอกาสมาร่วมซ้อมกับทีมเก่าอย่างแมนยูไนเต็ดเพื่อเรียกความฟิต แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเซ็นไปร่วมทีม อดีตกองหน้าเท้าซ้ายคม ถูกปล่อยจากเจนัวเมื่อซีซั่นก่อน หลังถูกอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่สมัยค้าแข้งให้กับบียาเรอัลและฟิออเรนติน่า ไม่แน่ว่าหลาย ๆ ทีมที่ขุมกำลังยังไม่แข็งแกร่ง อาจจะมีการเซ็นแข้งมากประสบการณ์เหล่านี้ไปเสริมคมให้ก็เป็นได้ และนี่คือทั้งหมดของสยามสปอร์ตสตอรี่ในวันนี้ โอกาสหน้าจะมีเรื่องใดมาอัปเดต โปรดติดตาม